ไม่ได้อันนี้มา ไข่เค็มโฮมเมด ใบเตยหอมกะทิสด เพื่อนแม่จากสงขลาส่งมาให้ เราคือกลิ่นแบบ กลิ่นใบเตยคือแน่นมากเลยนะ
ใครสนใจนะครับ ตามนี้เลยนะ คิว อาร์ โค้ด นะครับ
<laughs> ไม่ได้อะไรนะ ก็มาลองต้มดูเฮ้ยเขาจะแพ็กเกจไว้อย่างนี้เลย ที่จริงอะมันมันต้มได้ตั้งแต่วันที่ห้านะ
เออใช่
แม่ลืม วันนี้วันที่หก ก็เดี๋ยวดูว่า
ไม่เป็นไร น่าจะกำลังดี
ใช่ ลองดูว่า ก็อาจจะเค็มเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่เราจะต้มหมดเลย ข้างในมันก็ จะเป็นอันนี้อีกทีนึง
แรป ใส่ใจนะครับ
โอ้ย แล้วยังไงแม่จะต้องเอาเนี่ยอ๋อเขาจะเยะโอเค
คืออะไรอะดินสอพองหรือว่าอะไร
ดินสอพอง
รอ
แล้วก็ใบเตย เขาก็จะหมักอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราต้อง ล้างอันนี้ออกอะทำไง
อ่ะขูดมันก่อนเลยขูดนะออกก่อนเอออ่ะออกก่อน
ห้าฟอง อีกถุงหนึ่ง หมดแล้วแค่สิบใบที่ล้างกัน อันนี้ก็ล้างให้เหรอ
อืม
คือน้ำมันร้อนเลย จ้า ไปที่สิบนาที สตาร์ท โอเคค่ะรอ ไป ดูนะกดแล้วใช่ปะ อืม ใบเตยอ๋อ เห็นปะ โอ้ยนุ่ม มาชิมไข่กัน อืมมันไม่เค็มมาก เนี่ยน้ำพริกนะ อืม